สวัสดีครับ FC ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่องพระบูชา เครื่องรางของขลังแบบชาวบ้านชาวบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีพระแบบบ้านๆที่หาชมได้ง่าย มาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ เก็บไว้สะสมไว้ไม่เป็นภาระแก่ตนเองและลูกหลานในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ติดตามรับชมได้เลยครับว่ามีพระอะไรบ้าง อันดับแรกจะเป็นเหรียญพระครูตุ้ย ยานวิสาโส วัดสันต้นเปา ตำบลสันป่าเปา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน จะสร้างขึ้นในปี 2519 เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสม เก็บไว้ไม่เป็นภาระครับ อันดับต่อไปเป็นพระอาจารย์ส้วน ปัญญาทโล วัดท่าลาดใต้ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา จะสร้างขึ้นในปี 2521 เป็นพระดี พระดังเกจิท้องถิ่นที่น่าเก็บสะสมของจังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับต่อไปเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์หรือหลวงพ่อผาดวัดบ้านกวด อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ จัดสร้างขึ้นในปี 2547 เป็นเหรียญดีเกจิดังของจังหวัดบุรีรัมย์ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นครับ อันดับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออินตยศยโสธโล วัดประชาราษฎร์บำรุง ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จัดสร้างขึ้นในปี 2522 เป็นเหรียญดีปีลึกที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งพระอาจารย์ครับ อันดับต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อดวน ฐานสโพ วัดเวฬุวัน อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก อันดับต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อภูโสระโต ปี 2528 วัดทองทั่ว ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นเหรียญลงยาแดง เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมครับ อันดับต่อไป เป็นเหรียญพระครูอดุลธรรมยาน หรือครูบาศรี วัดล่องไฮ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา จะสร้างขึ้นในปี 2529 เป็นเกจิท้องถิ่นที่ชาวพะเยาให้การยอมรับ และมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เป็นเหรียญดีที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นครับ อันดับต่อไป เป็นเหรียญครูบาอภิชัย หรือครูบาคำมูล จะสร้างขึ้นในปี 2515 ของวัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหรียญดีปีลึก ที่น่าเก็บสะสม อีกหนึ่งรุ่นครับ อันดับต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อซึม วิทโล วัดดงกระทิง ปี 2525 จังหวัดกำแพงเพชร หลวงพ่อซึม เป็นเกจิท้องถิ่นที่ชาวกำแพงเพชร ให้ความเคารพนับถืออีกรูปหนึ่งครับ เป็นเหรียญดีปีลึกที่น่าเก็บสะสม อันดับต่อไป เป็นเหรียญพระครูอุดมกิจจาธรสุฉินโน เหรียญรุ่นแรก ออกวัดบ้านข้อจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อเจริญ วัดสะพังลาน จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2519 เป็นเหรียญดีปีลึกของจังหวัดสุพรรณบุรี อีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมครับ อันดับต่อไป เป็นเหรียญครูบาอินสอน เถจวโร วัดลาดบำรุง ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดเชียงราย จะสร้างขึ้นในปี 2520 ในสมัยที่ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ ยังอยู่ในท้องที่ปกครองของจังหวัดเชียงราย แต่ปัจจุบัน เป็นตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นในปี 2520 เป็นพระคณาจารย์ท้องถิ่น เหรียญดีปีลึกที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่น ลำดับต่อไปเป็นเหรียญพระครูสาครสังฆกิจ หรือหลวงพ่อดวง วัดลาดรังสรรค์ จังหวัดสมุทรสาคร จะสร้างขึ้นในปี 2514 เป็นเหรียญดีปีลึกที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นของชาวจังหวัดสมุทรสาคร และของผู้ที่ศรัทธา ลำดับสุดท้ายของคลิปนี้คือเหรียญพระพุทธวัดเขาวงกกปี 2516 จังหวัดลพบุรี เป็นเหรียญดีปีลึก ที่น่าเก็บสะสม อีกหนึ่งรุ่นของจังหวัดลพบุรี และของผู้ที่ศรัทธาในการสะสม เหรียญดีปีลึกที่ สามารถจับต้องได้ เก็บไว้ไม่เป็นภาระแก่ตนเองและลูกหลานในอนาคตอย่างแน่นอน หากใครชอบคลิปนี้ช่วยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ